ถ้าหนูมอบมาลัยนี้ให้กับใครพ่อจะจัดงานแต่งงานให้ทันทีเลยลูก
ไม่
เดี๋ยวไปรับเลยลูก งามหน้าไหมล่ะท่านเจ้าสัว
เอาพวงมาลัยคืนมาเมื่อกี้มันคืออุบัติเหตุ
หนูออมเขาไม่มีทางไฟต่ำเลือกคนอย่างแกหรอกสงสัยมันจะเอาไข่ปิ้งมาเป็นสินสอดทองมันท่านเจ้าสัวละมั้ง
Lovely Family TV
คุณมากินไข่ปิ้งทุกวันแบบนี้ไม่เบื่อเหรอครับ
ไม่เบื่อหรอก มันเป็นของโปรดฉันตั้งแต่เด็กๆน่ะ กินยังไงก็ไม่เบื่อ
โอ๊ย นวดให้มันเบาๆหน่อยไม่ได้เหรอขาฉันก็หักพอดี
ขอโทษค่ะ พอดีหนูเป็นแม่บ้านไม่ได้เป็นหมอนวดค่ะ
อย่ามายอกย้อนฉันนะ เดี๋ยวถ้าพี่ชายฉันได้เป็นลูกเขยของท่านเจ้าสัวเมื่อไหร่ฉันไล่เธอออกแน่ ขึ้นมานวดต้นคอให้ฉันดิ
ค่ะ เป็นอะไรคะคุณบีม หนูยังไม่ได้โดนตัวคุณบีมเลยนะคะ
ก็ดีนะที่ยังไม่โดนตัวฉันทำไมไม่ไปล้างมือก่อนก่อนที่จะมานวดต้นคอให้ฉัน
สร้อยฟ้า
คะ
ขึ้นไปตามคุณหนูลงมาไป บอกว่าฉันมีธุระด่วนจะคุยด้วย
ได้ค่ะ
นี่ท่านเจ้าสัวคะฉันไม่ได้ขู่นะคะตอนนี้นายใหญ่ไม่ค่อยโอเคกับโรงแรมนี้ ทางที่ดีเราควรผูกไมตรีกันไว้ดีกว่าค่ะท่าน
ใช่ครับพ่อตา ผมอยากจะเอาน้องออมมาทำเมียจริงๆนะครับ
พี่เดียว
อะไร
พี่เดียวหมายถึงอยากสร้างครอบครัวกับคุณออมนะคะ อย่าถือสาเลยนะคะท่านเจ้าสัว
แต่เล็กจนโต ผมเลี้ยงลูกโดยที่ไม่เคยบังคับจิตใจลูกเลยโดยเฉพาะเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของหนูออมคงต้องให้เจ้าตัวเขามาตัดสินใจเองนะครับคุณจุ๋ม
ก็แล้วแต่นะ ถ้านายใหญ่ขอคำปรึกษาฉันเกี่ยวกับโรงแรมของท่าน แล้วก็อย่าหาว่าฉันไม่ปาณีกันแล้วกันนะคะท่านเจ้าสัว
คุณจุ๋มขู่ผมเหรอครับ
แล้วแต่จะคิด
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะคุณท่าน
เออคุณครับ
อะไรเหรอ
ที่บ้านคุณจะมีการจัดงานแต่งงานเหรอครับ
คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็เมื่อเช้า
พี่เดียวหยุดทำไมอ่ะเดี๋ยวฝ่ายเจ้าสาวเขาก็รอหรอก
นั่นน่ะสิลูก
ไข่ปิ้งครับคุณแม่ ผมอยากกินไข่ปิ้ง
เดี๋ยวไม่เอาลูก ไปก่อนลูกไปก่อน
ไปแล้วพี่เดียวเดี๋ยวเจ้าสาวเขารอ
คุณไข่ปิ้งผมคุณยังไม่จ่ายตังค์เลยนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวครับคุณแม่
ไปไปไป ช้าอยู่นั่นแหละ
ฉันถูกบังคับให้แต่งงานกับครอบครัวนี้โดยที่ฉันไม่เต็มใจ
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่
คุณหนูคะคุณหนู คุณท่านให้มาตามค่ะ
อะไรฟ้า
เร็วๆค่ะคุณท่านให้มาตาม
เดี๋ยวก่อนฉันยังกินไข่ปิ้งไม่เสร็จเลย
ไม่ทันแล้วค่ะ
เดี๋ยวฉันเอาตังค์มาจ่ายนะ
ได้ครับ
อันนี้ยี่สิบ
คุณแม่ครับ แล้วถ้าน้องออมหนีออกจากบ้านไปแล้วจะทำไงดีล่ะครับ
นั่นน่ะสิเราเตรียมพานพุ่มมาลัยมาพร้อมแล้วด้วย
หนูออมคงไม่ได้ไปไหนหรอกครับน่าจะอยู่แถวนี้แหละครับ
คุณออมเร็วๆค่ะ
น้องออมสุดสวยของพี่เดียว
คุณพ่อคะหนูไม่แต่งนะคะ
ออม พ่อไม่อยากบังคับหนูนะลูก แต่อยากให้หนูคิดรอบคอบอีกทีหนึ่งก่อน
อ๋อฉันลืมบอกไปนะท่านเจ้าสัวตอนนี้ลูกชายของนายใหญ่เขาอยากได้โรงแรมนี้ฉันก็อยากจะช่วยแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นญาติกัน มันก็คงจะตัวใครตัวมัน นะท่านเจ้าสัว
พี่ออม พี่เดียวเขารักพี่ออมจริงๆนะ
เดี๋ยวลูก ไปรับพวงมาลัยจากน้องสิหนูจะได้เอาแหวนมั่นให้น้อง
ครับคุณแม่ น้องออม
อ่ะพี่ออมยื่นให้พี่เดียวเลย
หนูออมทำเพื่อพ่อสักครั้งเถอะลูกท่านเจ้าสัวจะได้ไม่ต้องลำบาก
นะ darling ของพี่
ไม่ คุณหนู
ออม ออม ถ้าหนูมอบมาลัยนี้ให้กับใครพ่อจะจัดงานแต่งงานให้ทันทีเลยลูก
ไม่
เดี๋ยวไปรับเลยลูก
อะไรกันเนี่ย
คุณหนู
งามหน้าไหมล่ะท่านเจ้าสัว มีลูกเขยเป็นคนขายไข่ปิ้ง
เอาพวงมาลัยคืนมา เมื่อกี้มันคืออุบัติเหตุ
ใช่ หนูออมเขาไม่มีทางไฟต่ำเลือกคนอย่างแกหรอกจะบอกให้
เอาคืนมา ฉันจะได้แต่งงานกับน้องออมสุดที่รักของฉัน
ไม่รู้จักเจียมตัวซะบ้างเลย
สงสัยมันจะเอาไข่ปิ้งมาเป็นสินสอดทองมั่นท่านเจ้าสัวละมั้ง
ไม่ต้อง คุณพ่อคะ คุณพ่อพูดเองนะคะ ว่าถ้าหนูโยนพวงมาลัยให้กับใครคุณพ่อจะให้หนูแต่งงานกับคนนั้น
ออม นี่อย่าบอกนะว่าหนูจะ
ใช่ค่ะ หนูจะแต่งงานกับเขา
ท่านเจ้าสัวคะ เดียนจะให้เวลาหนึ่งชั่วโมงหลังจากครอบครัวเดียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหวังว่าคงจะได้รับคำอธิบายจากท่านเจ้าสัวนะคะ และไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไง วันนี้จะต้องมีงานแต่งงานเกิดขึ้นที่นี่
อีกนิดนึงนะ จะหล่อแล้ว
ครับ
ท่านคะ
คุณหนูลงมายัง
ยังเลยค่ะท่าน
อ้าว ได้คำตอบหรือยังคะท่าน ทางออกน่ะมันมี แต่มีไม่มากหรอกนะ อยู่ที่ท่านจะเลือกทางไหน ถ้าเลือกถูกก็ดีไป แต่ถ้าเลือกผิด game over <laughs>
คุณพ่อคะ
สวัสดีครับ คุณจุ๋ม
คุณจิรายุ
แม่
คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ไปยกมือไหว้พ่อค้าขายไข่ปิ้งทำไมคะ
นั่นน่ะสิครับคุณแม่
เขาไม่ใช่พ่อค้าขายไข่ปิ้ง
แล้วเขาเป็นใครล่ะคะคุณแม่ คุณแม่รู้จักเขาเหรอคะ
เขาคือ
คือใครล่ะครับคุณแม่
คือ ลูกชายของนายใหญ่
คุณ ลูกชายนายใหญ่
ก็อย่างที่คุณจุ๋มรู้แหละครับ ผมต้องการโรงแรมนี้มาบริหารงาน ผมก็เลยต้องปลอมตัวมาดูลาดราวก่อน แต่ตอนนี้ผมจะเอาโรงแรมนี้มาเป็นของขวัญวันแต่งงานให้กับแฟนผมครับ
คุณพ่อ
ขอบใจนะลูก
ครับคุณพ่อ ส่วนพวกคุณทั้งสามคน
ค่ะ
ถ้ายังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ พวกคุณจะ game over
พวกเราไม่ทำแล้วค่ะไม่ทำแล้วค่ะคุณยกโทษให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับพวกเราสำนึกผิดแล้วครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน